การที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้นที่พวกเธอพ่ายแพ้กับทีมชาติจีนครับแฟนวอลเลย์บอลที่อยู่ในโซเชียลมีเดียอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่แต่พวกเธอก็รับเอาคอมเมนต์ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงปรับแก้สุดท้ายทีมชาติไทยเราก็มาคว้าอันดับที่ 3 จากการชนะเวียดนาม 3 เซตรวดนะครับซึ่งนี่แหละครับนี่คือมาตรฐานที่ทีมชาติไทยสามารถทำได้ไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานแต่อย่างใด คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าการที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้นคว้าอันดับที่ 3 นะครับในการแข่งขันเอเชียนเกมเป็นเหรียญทองแดงแฟนๆวอลเลย์บอลบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าจริงๆเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่าศักยภาพเรามีโอกาสที่จะลุ้นเหรียญทองเลยไหมอันนี้ก็อยากที่จะแชร์โมเมนต์ประทับใจนะครับของพวกเธอให้ได้ฟังกันแน่นอนเลยครับว่าการที่เราไปไม่ถึงเหรียญทองมันก็อาจจะเป็นความเสียดายนะครับแต่ถ้าย้อนกันไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพวกเธอกรำศึกหนักมาเลยนะครับนับตั้งแต่ในช่วงการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียต่อเนื่องมาจนถึงวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิกแล้วก็ต่อมาจนถึงช่วงของเอเชียนเกมแล้วเอเชียนเกมเนี่ยเราเจอกับทีมที่ค่อนข้างหนักนะครับโดยเฉพาะปัจจัยมันอยู่ที่การเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นในรอบจัดอันดับแหละครับที่เราไม่สามารถชนะเขาได้แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าสุดท้ายเราก็มาเจอกับทีมชาติจีนในรอบรองชนะเลิศอยู่ดีซึ่งไม่เจอกันรอบรองก็ต้องเจอกันรอบชิงสำหรับจีนเพราะว่าจีนนี่แข็งแกร่งมากๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเราไปแพ้ให้กับทีมชาติจีนแน่นอนครับหลังจากที่พวกเธอพ่ายแพ้กับทีมชาติจีนครับแฟนวอลเลย์บอลที่อยู่ในโซเชียลมีเดียต้องย้ำว่าบางคนนะครับอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ครับกับการที่พวกเธอแพ้จีนทั้งที่จริงๆแล้วมันมีโอกาสที่เราเองเนี่ยมีแต้มที่ขึ้นนำจีนในเซตที่ 2 ประมาณ 8 คะแนนแต่ปรากฏเราปิดไม่ได้นะครับแล้วก็กลายเป็นผู้แพ้ไปในที่สุดก็ต้องยอมรับนะครับตรงนี้ว่าจีนเองก็แข็งแกร่งมากๆแล้วเราก็ต้องยกเครดิตให้กับจีนด้วยนะครับเพราะว่านี่คือการแข่งขันเอเชียนเกมส์ในบ้านของเขาแล้วตัวของเขาเองเนี่ยก็สู้อย่างเต็มที่สมศักดิ์ศรีนะครับไม่ใช่ว่าทีมชาติไทยสู้เพียงอย่างเดียวจีนเองเขาก็ต้องเอาเหรียญทองกับการแข่งขันเอเชียนเกมส์ในบ้านเขาให้ได้เหมือนกันมันก็เลยเป็นสิ่งที่แน่นอนครับใครแข็งแกร่งกว่าก็ชนะไปวันนั้นจีนเขาดีกว่าทีมชาติไทยสุดท้ายทีมชาติไทยเราก็มาคว้าอันดับที่ 3 จากการชนะเวียดนาม 3 เซตรวดนะครับซึ่งนี่แหละครับมันเป็นฟอร์มที่ทีมชาติไทยอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นนะครับถ้าย้อนกลับไปครับนับตั้งแต่วันที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าแคมป์กันแบบยาวนานเลยนะครับก็คือในวันที่ 26 สิงหาคมหลังจากนั้นครับศึกชิงแชมป์เอเชียพวกเธอก็ต้องลงสนามแข่งขันกันแบบแทบจะไม่ได้หยุดเลยนะครับเต็มที่ก็พัก 1 วันครับหลังจากนั้นพวกเธอก็แข่งกันต่อเนื่องเลยนะครับรอบจัดอันดับเรียกได้ว่า 4 5 6 7 เธอต้องแข่งขันกันยาวๆเลยจนมาคว้าแชมป์เอเชียจากการชนะจีนได้นะครับ3-2 เซตคือพูดง่ายๆการที่พวกเธอเนี่ยเจอกับเกาหลีใต้ในรอบจัดอันดับเจอกับเวียดนามในรอบจัดอันดับก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับสำหรับการแข่งขันในรอบนั้นรวมไปถึงการมาเจอญี่ปุ่น3-2 เซตมาเจอกับทีมชาติจีนชนะ3-2 เซตมันเหนื่อยมากครับไปแข่งขันวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิกเจอกับทีมหนักๆต่อกัน4เกมเลยนะครับไล่เลยครับ4เกมเยอรมนีสหรัฐอิตาลีแล้วก็โปแลนด์จากนั้นอีก3เกมที่เบาลงมาหน่อยก็คือเกาหลีใต้สโลเวเนียแล้วก็โคลัมเบียมันก็เป็น การแข่งขันที่มันก็เจองานหนักอะครับหลังจากที่พวกเธอกลับมาครับพวกเธอแทบจะไม่ได้พักกันเลยนะครับเวลาพักไม่ถึง30ชั่วโมงครับซึ่งทางทีมงานก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ชัชชุอรโมกศรีนะครับซึ่งชัชชุอรเองก็ให้สัมภาษณ์กับทีมงานนะครับบอกว่าเธอเองมาถึงประเทศไทยยังแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอย่างมากก็แค่เก็บของเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเล็กน้อยแล้วก็เตรียมตัวแต่งหน้ามาสนามบินเลยเพื่อที่จะบินต่อในค่ำคืนวันนั้นครับเวลาอยู่ไทยไม่ถึง30ชั่วโมงเพราะฉะนั้นในเมื่อไม่ได้อยู่ไทยแล้วเนี่ยขอไปให้สุดเลยกับการคว้าเหรียญเอเชียนเกมให้ได้นะครับและนักกีฬาหลายๆคนก็เป็นเช่นนั้นครับเพราะว่ากลับมาถึงในช่วงดึกหลังจากนั้นบินต่ออีกในช่วงดึกของอีกวันหนึ่งเวลามันกระชั้นชิดมากๆนะครับโดยเฉพาะหลังจบเกมนะครับที่อัชราพรคงยศนั้นร้องไห้นะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยถูกถ่ายโดยคุณเจนะครับช่างภาพของข่าวสดครับซึ่งเป็นสำนักข่าวชื่อดังระดับประเทศนะครับถ่ายเอาไว้เห็นน้ำตาของอัชราพรคงยศหลังจบเกมนะครับซึ่งพอหลังจากที่จบเกมเนี่ยแฟนๆวอลเลย์บอลไทยในช่วงนั้นก็รู้สึกเห็นใจนะครับบางส่วนก็รู้สึกว่าเธอก็ทำกันเต็มที่แล้ว แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันเหลือแมตช์เดียวก็คือการชิงอันดับที่ 3 กับเวียดนาม ซึ่งการเจอกับเวียดนามเนี่ยเวียดนามเองเขาก็คาดหวังเพราะเขาก็มาไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ในกีฬาวอลเลย์บอลแล้วเช่นเดียวกัน เขาก็คาดหวังว่าจะสามารถคว้าเหรียญรางวัลกลับไปได้เช่นกัน และการเจอกับไทยในระยะหลังๆเนี่ยเวียดนามเองก็สู้กับไทยได้สูสีนะครับได้เซตจากทีมชาติไทยด้วย แต่ในการเจอกันครั้งนี้ครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำได้ดีกว่าครับเอาชนะไป 3 เซตรวด เป็นการชนะที่เวียดนามเองก็สู้เต็มที่แล้วครับแต่ก็สู้ไทยไม่ได้จริงๆ หลังจบเกมครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยร่วมกันกอดสวมกอดกันนะครับให้กำลังใจกันแล้วก็นี่คือน้ำตาแห่งความยินดี ซึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่น้ำตาของผู้ที่ได้รับเหรียญทอง แต่น้ำตาของผู้ที่ได้รับเหรียญทองแดงนะครับก็คือน้ำตาที่เปี่ยมไปด้วยทุกความรู้สึกที่มันรวมอยู่ในบรรยากาศตรงนั้นครับพวกเธอต่อสู้กันมาในบรรยากาศกว่า 1 เดือนครึ่ง จนท้ายที่สุดครับคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้ ชนิดที่ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญทองแดงที่เป็นไปตามฟอร์มเลยนะครับอันดับ 1 ของเอเชียตอนนี้คือใครครับจีน อันดับ 2 ของเอเชียตอนนี้คือใคร ญี่ปุ่น อันดับ 3 ของเอเชียตอนนี้คือใครก็คือทีมไทย เพราะฉะนั้นถ้ามองกันแล้วนี่คือมาตรฐานที่ทีมชาติไทยสามารถทำได้ไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานแต่อย่างใด แล้วสิ่งที่มันออกมาจากความรู้สึกของนักวอลเลย์บอลทุกคนก็คือ พวกเธอผ่านโมเมนต์ของความกดดัน ผมเชื่อว่าพวกเธอได้มีโอกาสเช็คกระแสจากโซเชียลมีเดียอยู่แล้วครับในวันที่พวกเธอแพ้นะครับบางคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์เลยนะครับบางคอมเมนต์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ไป แต่พวกเธอก็รับเอาคอมเมนต์ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงปรับแก้ จนกระทั่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทั้ง 3 รายการนะครับประสบความสำเร็จในระดับที่ไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานใดๆครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่อยากที่จะแชร์โมเมนต์ตรงนี้ให้ฟังนะครับซึ่งนักวอลเลย์บอลหญิงของไทยเนี่ยอย่างธนัชชาสุขสดนะครับธนัชชาสุขสดเองเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวในงานเลี้ยงวอลเลย์บอลด้วยเช่นเดียวกันนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยก็รู้สึกมีความกดดันนะครับมีความรู้สึกว่าที่เธอเองเนี่ยร้องไห้เป็นเหมือนกับการที่เธอปลดล็อกกับการที่ติดทีมชาติไทยมาทั้งปี แทบจะไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่แต่ในแคมป์ทีมชาติจบเกมเนี่ยเป็นความรู้สึกว่าร้องไห้เพราะนี่คือหายเหนื่อยแล้วจริงๆนะครับมันเป็นความรู้สึกที่เราเองเรายังรู้สึกว่าเวลาเราจากบ้านไปไกลๆเวลาที่เราจากบ้านไปเป็นระยะเวลานานแล้วเราต้องเหนื่อยกับการทำงานเราก็ยังรู้สึกคิดถึงบ้านเช่นกันนักวอลเลย์บอลมีความรู้สึกนี้ครับแต่พวกเธอ เมื่ออยู่ในทัวร์นาเมนต์พวกเธอกลับบ้านไม่ได้ครับ พวกเธอก็ยังต้องสู้เพื่อความหวังของคนไทยทุกคน และแน่นอนเรื่องของการที่พวกเธอต้องมาเจอกับคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียซึ่งวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ แต่บางทีมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์มันก็มีคอมเมนต์เหล่านั้นหลุดออกมาบ้าง มันก็ทำให้พวกเธอเสียกำลังใจ นั่นแหละครับ จนตอนนี้เนี่ยทุกความรู้สึกการปลดล็อกต่างๆ หายไปหมดแล้ว แม้กระทั่งหลังจบแมตช์นี้นะครับ หลังจบเอเชียนเกม นักวอลเลย์บอลบางคนได้บินกลับมาอยู่ไทยประมาณ 48 ชั่วโมง ก็ต้องบินไปต่างประเทศ เพื่อไปรับใช้ต้นสังกัดใหม่แล้ว อันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่ามันคือทุกโมเมนต์ที่มันรวมอยู่ในน้ำตาแห่งความดีใจของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังจบเกมจริงๆแล้วครับ หลังจากนี้นะครับก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันต่อนะครับทัวร์นาเมนต์ต่อไปของเธอก็ต้องรอกันถึงปีหน้าเลยนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกแล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะชี้วัดด้วยนะครับว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะดีพอไปโอลิมปิกหรือเปล่า ก็ถือว่ายังเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทีมไทยก็ยังคงต้องให้กำลังใจกันต่อนะครับเชียร์ทีมชาติไทยเชียร์นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแล้วก็ขอให้พวกเธอประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับนี่ก็คือ Main Point ครับทุกมุมมองทุกเรื่องราวที่เราหยิบยกโมเมนต์สำคัญมาคุยกันในวันนี้นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางของ Main Stand ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับกับ Main Point วันนี้สวัสดีครับ